สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับที่ดินพร้อมบ้านนะคะ และมีโกดังเก็บของด้วยค่ะ บ้านมะค่า ตำบลบ้านโพ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อยู่ในอำเภอเมืองเลยนะคะ ทุกท่านสามารถนัดชมพื้นที่จริงได้นะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะ เนื้อที่ใช้สอยในบ้าน 152 ตารางเมตร เนื้อที่ใช้สอยในโกดัง 20 ตารางเมตรค่ะ อยู่บนที่ดินขนาด 144 ตารางวานะคะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นครึ่ง ครึ่งไม้ครึ่งอิฐนะคะ ก็คือเป็น 2 ชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้นั่นเองเนาะ 1 หลังค่ะ และมีโกดังอีก 1 หลังนะคะ ห้องครัวแยกจากตัวบ้าน รั้วคอนกรีตกึ่งเหล็กดัด 3 ด้าน บ้านนี้นะคะ เมื่อซื้อไปแล้วต้องรีโนเวทบางส่วนค่ะ บางส่วนต้องรีโนเวทนะคะ ก็คือเน้นตามสภาพเลยนะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะ ราคา 2,950,000 บาท ผู้ขายจ่ายค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้นะคะ รูปแปลงเป็นแบบนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อยู่ไม่ไกลจากถนนมิตรภาพนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่ค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ เป็นช่องทางในการติดต่อผู้ขายแปลงนี้โดยตรงเลยค่ะ เพราะ JK โนเพียงนำเสนอให้ท่านได้รับชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สวัสดีค่ะ